เอาล่ะครับสวัสดีครับ วันนี้จานโต้โมจัดจัดจะมาเล่นเกมกรินา Freefire ก็คือครั้งแรกนะครับในการ cast เกมนะครับในช่องจานโต้โมจัดจัด เราจะมาเล่นเกม Freefire กันนะครับ เราเริ่มเล่นกันเลยครับ 4v4 ก็ด้วยกันครับ จบไปกว่า มาเลย มาแล้วครับ สายเติมมาถ้าสายฟรี ในโหมดนี้เราก็จะมีให้เลือกปืนนะครับ เงินก็จะเพิ่มมาเรื่อยๆในแต่ละด่านนะครับ ผมก็เลือกซื้อปืนนี้ ปืนนี้ชื่อว่าปืน G18 นะครับ เป็นปืนพกครับ นี่ครับ ที่การเล่นก็ง่ายๆนะครับ ก็คือโหมดนี้นะครับ ก็คือ ยิงกันครับ แล้วก็ พูดไม่ถูกแล้วครับ แล้วจังหวะนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการวิ่งไป เกมนี้ภาพก็สวยดีนะครับ นี่ ชุดก็มีให้เลือกมากมายหลายแบบ หลายสีสัน จังหวะนี้ครับเพื่อนเปิดไปแล้วลุก ครับ หลังเข้าครับ โอ้โห เสียงก้องหูมากเลยครับ เสียงดังมากเลยครับ เพื่อน ครับตอนนี้ครับเพื่อนเราก็จะล้มนะครับ เราล้มเราก็จะสามารถชุบได้นะครับ แต่ถ้าเกิดชุบไม่ทันเราก็จะตายเฮ้ยตกใจเพื่อน ครับ เราก็จะยิง นี่ครับ เราด่าเราก็จะต้องทำศพไปเลย โอ้แสบแก้วหู หูฟังนี่แสบแก้วหูมาก เราใส่มันบุ้งบ้างบุ้งบ้าง เพื่อน จะมาโอ้ยเราโดนยิงจากด้านหลังนะครับ ที่เห็นก็คือตรงข้างบนนะครับจะมีลูกศรสีแดงก็คือปืนของศัตรูนั่นเองนะครับ ครับ ในเกมนี้ครับก็จะมีวงบีบนะครับ หรือว่า หมอกพิษนะครับ ก็จะคือตรงสีดำๆกรอบข้างนอกครับถ้าเราเข้าเป็นตรงนั้นเราก็จะ ลดเลือด เรื่อยๆนะครับ จบการอธิบายแล้วก็เข้าสู่การ เล่นนะครับวันละเกม2เกม3เกม4เกม5เกม6เกม7เกม8เกม ในวันนี้จานโต้ก็จะมาโชว์เทพนะครับ โอเค ครับท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิงโห เสียงปืนมาช้ามาก เสียงปืนมาช้ามาก ไม่รู้เลยว่าโดนยิงหนึ่งแต่ตอนไหน หุยตรงนู้นครับตรงนู้นครับ เสียงปืนมาหลังอะ โดนไปแล้วโดนไปแล้วโดนไปแล้วไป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 เลย เพื่อน เพื่อนลงมาเราก็จะต้องชุบเพื่อนครับก็จะมีสัญลักษณ์ช่วยเหลือเราก็กดช่วยเหลือไปเลย นี่
First blood.
จะเอ้ยจะเอ้ย เกมนี้ก็จะมีท่าทางให้เลือกเต้นนะครับท่าทางนี้ก็จะเอามาจากแจกฟรีหรือว่าเติมก็ได้นะครับ ก็จะเป็นรูปยิ้มก็จะมีสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับสัตว์เลี้ยงก็มี skill หลายแบบค่าหิวเลือดแล้วก็อ้าวสัตว์เลี้ยงหาย ไม่ต้องพูดแล้วครับจังหวะนี้ครับเพื่อนเราโดนยิงโอเค แล้วก็เกมนี้ก็จะมีตัวละครให้เลือกหลายแบบเราใส่ skill ตัวละครเพิ่มได้เหมือนกันนะครับ นี่ ก็มี skill ให้ใส่เพิ่มได้ประมาณ4ช่องนะครับ เฮ้ย โหเสียงมาช้ามากครับ
Double kill.
ปืนให้เลือกหลายแบบก็เงินก็จะเพิ่มไปตามตาที่เราเล่นนะครับ ยิ่งเราฆ่าเยอะหรือว่าเราชุบเพื่อนเยอะนะครับเราก็จะ ได้เงินเยอะขึ้นก็แต่ละตาก็จะได้เงินเยอะขึ้นในแต่ละตานะครับ โอเคเรามาซื้อปืน ซื้อหลายแบบเลยเห็ดก็มีเกาะก็มีก็เป็นไอซ์บอลนะครับก็เป็น กำแพงน้ำแข็งนะครับเอาไว้กันลูกกระสุนปืนใช้ลูกกระสุนปืนยิงมาเจาะ ice wall ice wall ก็จะล้าวแล้วก็จะเตะ แต่หนึ่งสวยไหมสวย สวัสดีครับ ตัวนี้ไม่เห็นศัตรูโผล่มาเลย แป้งอุ้ย กระสุนไม่ออกอะ อยู่ไหน ยิงเล่นไปก่อนผมไม่ได้โปรนะครับ ไม่ได้เล่นโปรแต่อย่างใด ผมเล่นกับมือถือนะครับไม่ได้เล่นกับในคอม ผมเคยเล่นอยู่ครั้งหนึ่งแต่ผมคิดว่ามัน ตอนนั้นผม ยังเล่นไม่เก่งนะครับแล้วก็อ้าว โหเสียงมาช้ามาก จะมาช้ามากจะไม่รู้ว่า ดาวแล้วระเบิด ระเบิด แล้วก็ตายเรียบร้อย เป็นไงครับเราต้องแบบชนะกันให้ได้ถึง4ตานะครับ คือต้องสังหาร ในทีมนะครับให้ครบ4คนแล้วก็ ให้ครบ4คนปุ๊บ ครบ4คนแล้วเราก็ต้องทำอย่างนี้ประมาณ4ตานะครับถ้าเกิดชนะ4ตาเราก็ชนะถ้าศัตรูชนะ4ตาเราก็จะแพ้ครับ จบนะครับบ๊ายบายง่ายๆเดี๋ยวคนดู งง แป้งแป้งแป้งสวยครับ สวยครับปุกกิ้ง ครับ ปืนอะไรดีมีปืนให้เลือกหลายแบบอันนี้ก็จะเป็นลูกซองครับ M1887 นี่ ไอซบอนะครับ ประสิทธิภาพของไอซบอยังไม่ได้กดใช้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมากดใช้ให้ดู AK ก็จะเป็นอากานะครับ นี่แล้วก็ลูกซอง ส่วนจะมีสองนะแต่ยิงได้ไกลมากเลยครับลูกซองนี้ หรือเรียกกันในวงการ Freefire ว่าสองควง สองควง M1887 โดดขึ้นบนหัวเพื่อนได้นะครับ โดดขึ้นหัวเพื่อนครับ ที่มีวงตรงเพื่อนตรงนั้นไม่ต้องแปลกใจนะครับวงสีนี่นะครับคือจะเป็น skill ตัวเราก็อ่อน เสียงหมาช้ามาก
First blood. Double kill. Triple kill.
นะครับตอนนี้เพื่อนยิงไปโอ้โห ย่อยยับนะครับย่อยยับไม่เป็นไร เรายังเหลือนะครับ เราได้มา3แต้มแล้วเราต้องให้ได้4แต้มนะครับ เป็นลูกซองครับ ไอวอลครับ นี่ ก็จะเป็น EP นะครับพอ HP ด้านล่างเราลดนะครับ EP ก็จะมาเพิ่มเลือดให้วิละ1นะครับวิละ1มา ตุ่มสเต็ป ตุ้มสเต็ป เสียงมาช้าเกิน นะเพื่อนเราโดนยิง เราเนี่ยครับ เพื่อนอย่าพึ่ง ครับเราก็จะวิ่งไปเลยนะครับ แน่จริงหรือ จะมาสู้กับจานโต้ ถ้าเกิดชนะน่าจะโม้ให้ดูเลย โอ้โห เสียงปืนเฉียบหูมากเลยครับตอนใส่หูฟังเนี่ยครับ เฉียบหูมากนะครับเฉียบหูมากครับ มาครับโอ้โหดาวครับยิงไม่โดนครับ
First blood. Double kill.
เพื่อนเราก็ได้ทำการล้มนะครับก็หาเหรียญ เพื่อนคนนี้ก็ได้ทำการยิงตาย โอเคนะครับ เพื่อนเราก็ได้เดินไปเดินมารอศัตรูมานะครับครับเพื่อนเรายิงครับป้องศัตรูล้มไปแล้วครับ1คน เพื่อนเราจะยิงอีกคนนะครับยิงไปยิงไปยังไม่ตายครับโอ้โหเพื่อนเราตายแทนครับ ตอนนี้ต้องชนะให้ได้ครับศัตรูได้2แต้มเราได้3แต้ม นะครับมาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ เลือกปืน อัก AUG อัก AUG อัก สิทธิภาพไอวอไอสบอไอสบอ โอ้แสบโอ้ นี่ครับแสงอย่างนี้ก็คือ skill ตัวละครนะครับ ในหลายๆตัวก็จะมี skill ตัวละครกินเห็ดไวปั๊มยาไวยิงแล้วจะ mark ตำแหน่งให้เพื่อนยิงแล้วจะเพิ่มเห็ด กดแล้วจะเพิ่มเลือดเห็ดเพิ่มไวขึ้นนู่นนี่นั่นนะครับ แต่ละ skill ก็จะมีให้ up skill นะครับ ปืนก็จะมี skin ให้เลือก บางทีก็เติมบางทีก็สุ่มบางทีก็แจก เกมนี้ใจดีแจกเกลือนะครับ ไม่ได้ด่า GM นะครับเนี่ยอ้าวโหตกเงย ตกเงย ตกเงยโอ้โห ไม่ได้จะปิดบ้าของไอ้ตะวันเลย มันมาทำอะไรที่นี่โอ้โหแสบหูมากเพื่อนก็เจาะไอ้วัวใหญ่ครับ ครับเพื่อนคนนี้ก็ได้ทำการยังไปครับเพื่อนโดนยิงโอ้โห เสียงไม่ทันฟัง เหลือคนเดียวเพื่อนจะรอดไหมครับเพื่อนมีแต่ปืน AK นะครับอากา เพื่อนก็ได้ยืนอยู่ข้างบน ซากสัตว์นะครับ กระดูกสัตว์ แมวอะไรก็ไม่รู้หลังเข้าครับจังหวะนี้เพื่อนวางไอ้บอทัน เพื่อนโดนยิงครับเพื่อนโดนยิง เพื่อนได้กระโดดครับ เพื่อนก็ได้ทำการวางไอ้วอลเป็นที่เรียบร้อย นี่ครับประสิทธิภาพไอวอลนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ไอวอลก็จะมี skin นะครับ มีหลาย skin เลยแต่ผมไม่มี skin เพราะผมเป็นจ่ายฟรี ครับนี่พอไอวอลรับปุ๊บเราก็จะโดนยิงได้ นี่ครับเพื่อนเราจะโดนยิงครับไอวอลกำลังจะแตกครับไอวอลเรายิงไปครับโอ้โหย่อยยับแล้วครับ ตอนนี้เราจะแพ้ไม่ได้ จะแพ้ไม่ได้ จะแพ้ไม่ได้จะแพ้ไม่ได้จะแพ้ไม่ได้ จะเลือกปืนอะไรดีนี่ M14 นะครับ โอเค แป๊บโอเคก็จะมีเห็ด ก็จะมีซ่อมเกาะด้วยนะครับเนี่ยโอ้โหซ่อมเอาซ่อมเกาะมาแต่ไม่มีเกาะนี่ครับก็จะมี skin ปืนครับ สีฟ้าสวยไหมครับ เขาแจกฟรีครับ นี่แจกฟรีหรือสุ่มมานะครับ ตอนนี้เพื่อนไม่ไปด้วยกันเลยอ่ะ ใส่เราแยกทางไป เข้า13 damage ก็จะขึ้นข้างบนนะครับที่เป็นเลขๆเฮ้ย ยิง เข้ามาเนี่ย ยิงกันบ้งบ้างบ้งบ้าง บ้งบ้างบ้งบ้างกระต่ายกระเต่าดอกเด็ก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  ครับมาแล้ว ใครมีโฆษณาจะเข้าก็เข้าได้เลยนะครับผมจะวางโฆษณาไว้ข้างๆนะครับข้างๆข้างบนจุดที่ผมเหลือไว้วางอะไรก็ไม่รู้ผมก็จะวางโฆษณาให้นะครับ ใครมีโฆษณาบอกมาได้ คอมเมนต์มาก็ได้ นะครับ เฮ้ยอ๋อ ตกกะใจมันต้องงองแก้ง ใจ เจ้าทำค่อยตกใจหมดเลย ฮะมันงองแกง ฮะ มาเล่นอะไรก็ไม่รู้นะครับ วันนี้ก็ มอง กล้องมองไม่ค่อยได้มองกล้องมองไม่ค่อยได้เฮ้ย เอา แตกไงนะครับประสิทธิภาพของไอวอลก็จะวางปรับกันไว้ครับโอ๊ยโอ๊ยวางไม่ได้วางไม่ได้ เพื่อนขึ้นมาไม่ได้เราช่วยเพื่อนไม่ได้นะครับ เราก็จะโดน damage จากวงบีบ บอกพิษบีบนะครับบอกไม่ผิดโอ้โหเราแตกครับเพื่อนอย่าแตกเพื่อน
Triple kill.
เพื่อนแตก แล้วเราก็จะแพ้อย่างนี้นะครับ เพื่อแรงเราก็จะลด เราก็จะลดตามภาษา กับภาษาคนกานะครับ เป็นไงบ้างครับกับการรีวิวเกม Freefire นะครับสนุกกันไหมครับถ้าสนุกนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ EP 2กำลังจะมาในเร็วๆนี้สวัสดีครับบาย คนเชิญมา